สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ทุกท่านก็สู่ รายการ Dragon Family นะครับก็ เอาครับวันนี้ครับ ผมจะมาทำคะแนนในเซตที่เรียกว่า เร็วแรงทะลุฟ้าเจ็ดโอ้โห แต่มาง่ายมาเร็วถึง100 ล้านแน่นอนนะ ก็เซตที่ผมใช้คือ ความเร็วพื้นฐาน 30% แล้วก็ สิ่งที่ผมใช้คือเทียน กิวี่ นะแล้วก็ คุกกี้วิ่งผลัดใช้เป็นวิทชิโอครับผมแล้วก็ สมบัติตามนี้เลยนะครับ เอ้ย ที่จริงใช้น้ำผักก็ได้แต่ว่าไม่นะ โอเค เริ่มเลย จะเล่นยากหน่อยนะครับผม ก็ผมใช้ ตัวกล้องครับถ่ายนะครับผม โอเค แป๊บหนึ่ง รอเพราะว่า อยู่ที่เน็ตและส่งผม ผมอาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ ขออภัยที่ชนหรืออะไรตกหลุมหรืออะไรก็ขออภัยครับ ก็กูกากูจ้อยนะ กูจ้อยกูกาเอาละ เมื่อไรจะมาวะ โอเคมาแล้ว แป๊บนึงนะครับ ถ่ายอยู่เว้ย ถ่ายอยู่ เดี๋ยวพี่โทรตามกลับไป โอเคนะครับเมื่อกี้ติดสาย โอเค นี่ครับไปเลยบึ้ม บึ้ม บึ้ม เมื่อกี้ติดสายเรียกข้าวโทรมานะครับ อย่ากระตุกเลยจ้ะ กระตุกก็กระตุกน้อยๆหน่อย หวังแฟรี่ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วครับผม โอ้ ไม่รู้จะเก็บอันไหนกันแน่นะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไร10 ล้านพอใจ โอ้โหกูนึกว่าถังเชื้อเพลิงนะครับไม่เป็นไรครับดูครับ มันเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ทุกท่านก็คงจะเล่นสาดน้ำกันบอมแบมบอมแบม ดูดมันดูดมัน เห็นไหมว่าคะแนน16 ล้านอย่างเร็วเลยนะครับ แบบ โอ้เก็บมองไม่เห็น โอ้โห ตรงนี้มาแรงจริงครับดูครับ20 ล้าน21 ล้านโดยประมาณนะครับเร็วจริงๆ โอเคไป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  ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นเลย โอ้โห เร็วไปไหม ไม่เป็นไรต่อครับ ขอเงียบนิดนึงเพราะว่าใช้สมาธิในการเล่นนะครับ โอเค เอากระตุกเฮ้ยกระตุก กระตุกเฮ้ยกระตุกแป๊บกระตุกอะไรอ่ะ เฮ้ยกระตุกอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกอะไร professional หน่อย โอ๊ยอะไรครับชนผี โอเคไม่เป็นไร กูกะกูจ้อยบอกไปแล้วนะครับ ชนผีไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสนะชนผี โอเคสวยงาม ถึง100 ล้านแน่นอนครับไม่ต้องห่วง โอเคโอเค ตรงเมื่อกี้ยากมากเลยนะ โอเค42 ล้านแล้ว โอเค พาไปนิดนึง โอเค โอเค บูดาวเดียวบูดาว เงียบแบบ ตั้งใจเล็งบูดาวไว้ เฮ้ย มีหน่อยดิ เฮ้ย โห จังหวะนี้ มองไม่เห็นเลยจังหวะนี้ โอเค ด่านนี้ได้ โอ้โห โอ้รอดได้ไงเนี่ย ชุบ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  ตัวนี้ โอ้ย ตกใจหมด เลย แบบ ด่านนี้ความเร็วสปีดผมก็ดีสุดยอด โอ้จบแล้วหนึ่งดอกครับ100 ล้านแน่นอนนะจังหวะนี้ ฟาริมาโอ้โหสุดยอด อุ๊ย โอ้ย โอเคนะครับดูแต้มกัน โอเคนะครับผมไม่ได้นำสำหรับเซตคนเล่นไม่เก่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ